สวัสดีครับบิวกิ้น พุฒิพงศ์
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ เดี๋ยวนะฮะนี่บิวกิ้น พุฒิพงศ์หรือเอ็มธนภัทรนะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
พูดเป็นเล่นไปนะคุณพี่
โอ้โห คุณพระเอกร้อยล้าน
ฮะ บ้านะ
บ้าอะไร
เวอร์เกินไป
นะฮะ
พี่ก็พูดแหมเกินไป
ไปดูกันหรือยัง
มีใครดูแล้วบ้างครับผม
โอ้โห
มีใครยังไม่ได้ดูบ้างไหมครับ โอ้โหแล้วผมลงแล้วไม่เอาละวันนี้
ดูเลยนะ สยามพารากอนมีโรงหนังอยู่นะฮะไปดูกันได้เลย
ฮะ
เดี๋ยวเราไปตามดูกันนะคะ
ครับ
นะครับโอ้ต้องบอกเป็นกระแสที่ดีมากๆแล้วก็
ครับผม
feedback ดีสุดๆเลย
โอ้ขอบคุณมากครับ
นะฮะแต่ว่าก่อนอื่นครับเดี๋ยวให้น้องบิวกิ้นซับเหงื่อเล็กน้อยนะฮะ
เอ้ย
ดูฮะ ดูขนาดซับเหงื่อ
ขนาดซับเหงื่อยังน่ารักเลยอ่ะ
ครับผม โอ้โห
สงกรานต์มาเป็นหน้าร้อนครับผม
และสำหรับบิวกิ้นหน้าร้อนหรือว่าน่ารักคะ
เฮ้ย
หน้าร้อนครับดูเหงื่อเลยครับ
เฮ้ยแต่หน้าร้อนนี่ summer นะ
summer ครับ
แต่น่ารักเวอร์ต้องคุณเลยนะฮะ
เฮ้ยเตรียมมาจากบ้านเตรียมมาจากบ้าน
โอเค
เตรียมกันมา
เดี๋ยวเราพูดคุยกันดีกว่าเนาะบิวกิ้นนะครับเป็นยังไงบ้างถ้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะกับสยามพารากอน
ครับ ครับผม
Ultrasonic Water Festival 2024 ในครั้งนี้ครับ
ก็ดีใจนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว วันสงกรานต์เนี่ยผมว่ามันเป็นเทศกาลที่สำคัญของคนไทยนะมันเป็นปีใหม่ไทยแล้วก็หมายถึงว่า มันเป็นสำหรับผมว่ามันเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขในหลายๆหลายๆมิติอ่ะหมายถึงว่าเรามีโอกาสได้มาเล่นน้ำกันมีโอกาสได้กลับไปเจอครอบครัวมีโอกาสได้กลับบ้านเนี่ยอย่างที่นี่สยามพารากอนเขาก็มีโอ้โหเป็นเหมือน
ค่ะ
theme park เล็กๆนะให้แบบมาดูแล้วก็มีแบบพวก character มาทำให้มันแบบน่าตื่นเต้นขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยครับ
ใช่ เป็น installation art นะฮะซึ่ง
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ได้ศิลปินระดับโลกนะครับมาร่วมกับสยามพารากอนเนี่ยคือ create ร่วมกันเลย
ครับ
นะครับพิเศษแล้วก็มีหนึ่งเดียวเลยนะฮะที่นี่เท่านั้นด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะแต่หากจะพูดถึงสงกรานต์ปีนี้มีแผนไปเที่ยวไหนบ้างไหมคะ
ครับ สงกรานต์ปีนี้ก็ต้องมาพารากอนสิครับ
นั่นแน่
แล้วก็เดี๋ยวมีไปเที่ยวที่บ้านด้วยแต่ว่าก็พารากอนก็ต้องมาเพราะว่าเขาแบบ
ครับผม
ค่ะ
ป๊อปเกิน
ไอ้
ต้องมาเป็น destination ที่ต้องมา
ดูดิมันแบบมันตื่นตาตื่นใจขนาดนี้คุณพี่
ใช่ค่ะ
เนาะ
ใช่
กิจกรรมเยอะมาก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่สงกรานต์นี้ก็อย่าลืมมากันที่พาร์คพารากอนของเรากันได้
ครับ
ใช่ค่ะ
8 วันเลยวันนี้วันแรกเท่านั้นนะบิว
วันนี้วันแรกเองครับ
วันนี้วันแรกวันนี้วันแรก
อยู่กันถึง 16 เมษาย
ครับผม
ใช่นะครับผมอ่ะทีนี้อยากรู้แน่นอนช่วงเมษาเนี่ยมันก็เป็นช่วงแบบหน้าร้อนเนาะ
น ค่ะ
นะครับนี่คุณฟิลิปโคแบร์นะครับนี่เป็นเรียกว่าศิลปินนะครับระดับโลกที่มาร่วมออกแบบ
ครับ
นี่แหละที่เราเห็นอยู่เจ้ากุ้ง lobster ขนาดยักษ์แบบนี้
สวยงามน่ารักเนาะน่ารักมาก
สวยงามมากสวยงามมากนะครับอ่ะถามต่อเมื่อสักครู่
ครับ
ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อน
ครับ
นะครับปกติบิวกิ้นมีวิธีคลายร้อนยังไงบ้างฮะ
ปกติอากาศร้อนๆใช่ไหมครับ ก็ต้องเดินห้างสิครับพี่
ก็จริงเนาะ
เพราะว่าห้างเขาแอร์เย็นไง
เนาะ
ใช่
ค่ะ
ก็มาแบบศูนย์การค้าแบบนี้ก็ได้
ศูนย์การค้าก็ไปถึงแอร์เย็นกินไอศครีมอะไรอย่างงี้
อ๋อ
ไอศครีมแบบไม่มีน้ำตาลเราจะได้แบบไม่อ้วนใช่
เราเนี่ยนะ
ไม่ได้บอกว่าที่ไหนนะพูดเฉยๆ
ครับผม
ครับผม
เนาะก็คือแบบนี่ไงมาช้อปปิ้งก็ได้
ใช่
จะเดินที่ไหนเป็นไม่ได้ก็ต้องที่นี่สิคะ
ก็ต้องที่นี่เลยครับ
ครับเพราะว่าเขามีให้เลือกครบจบทั้งหมดอยู่ที่นี่ที่เดียวเลย
ถูกต้อง
ใช่ครับโอ้ยอยากจะแบ่งที่ช่วยพี่
ใช่ไหมฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคขอบคุณมากครับบิวกิ้น
ฮะ ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นก็คือนี่แหละวิธีคลายร้อน
ครับ
นะครับมาเดินช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งมาเดินช้อปปิ้ง
เนาะ มาทานไอศครีม
มาทานไอศครีมอากาศเย็นๆหรือว่าก็เล่นน้ำไงครับพี่
ค่ะ
เฮ้ย
เล่นน้ำไง
เล่นน้ำไม่เล่นกับใครฮะ
เล่นน้ำก็เล่นกับ
เอ้
ครับผม
ย
ไม่ก็ครอบครัวเพื่อน
ใช่ ครอบครัว
ถูกกับหลายคนใช่
ยกตัวอย่างได้ไหม
จะส่งเร็วสิ กับพี่ไงเล่นกับพี่ไง
ไม่ ได้พี่
เออ
ใช่ไหมล่ะ
อาร์ตก็อยากเล่นใช่
ค่ะ
อยากเล่นมาก
ใช่
ครับผม
ฮะ
ไม่กำลังจะถามพอดีถ้า
ค่ะ
ครับ
สมมติแบบมีโอกาสได้สาดน้ำอะ
อืม
ครับ
อยากสาดน้ำให้ใคร
สาดน้ำใส่ใคร
ใส่ใครสักหนึ่งคนอ่ะจำกัดจำนวนเลยสักหนึ่งคน
ในโลกนี้สักหนึ่งคนอยากจะสาดน้ำใส่ใคร
อยากสาดน้ำให้ใคร นะฮะ
หนึ่งคนเลยเหรอ
ใช่
ใช่ เขากำหนดมาเลย
หนึ่งคนเลยนะ
ครับผม
อ่ะ
ถ้าอยากสาดน้ำอยากสาดน้ำใส่ตัวเองอะมันร้อนนะพี่มันร้อนไงสาดใส่ตัวเอง
เออเนาะ
คลายร้อนน่ะ
ฮะ มันร้อนขนาดนี้จะไปแบ่งความเย็นเราก็ต้องเย็นก่อนเดี๋ยวเป็น
เออก็ได้นะ
heat stroke อะไรกันไป
เราก็ต้องแบบสดชื่นก่อนเนาะ
ใช่
แล้วก็ไปสาดคนอื่นต่อ
ใช่
เอาอะไรแบบนี้
ใช่
ดังนั้นก็สาดยัง
ใช่ อ๋อ
ยัง
ฮะ
เราเนี่ยหล่อได้ตลกด้วยนะฮะ
เอาล่ะแต่สำหรับช่วงสงกรานต์ถ้าอยากจะมีของขวัญชิ้นหนึ่งค่ะมอบให้กับเหล่าบรรดาแฟนคลับของขวัญนั้นอยากจะให้อะไรคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ครับ
ก็สำหรับช่วงสงกรานต์นะผมรู้สึกว่า
ค่ะ
ของขวัญที่อยากจะให้ทุกคนนะก็คงไม่มีอะไร มากไม่มากไม่น้อยนะก็เป็นอะไรแบบธรรมดาธรรมดาทั่วไป
ครับผม
อืม
นะครับ ตามสไตล์ ผม
ครับ
ก็ให้เป็นภาพยนตร์หลานม่าแล้วกัน
เอ้
ให้เข้าไปดูในโรงกันด้วยนะก็จะได้เหมือนกับว่า
ย ค่ะ
กลับไปนึกคิดเลยถึงแบบเหมือนกับว่า
อืม
อืม
ไปแบบไปทบทวนอะไรกับตัวเองหลายๆอย่างอย่างเงี้ยแล้วหมายถึงว่าก็จะเป็นช่วงเวลาที่สงกรานต์เราก็จะได้กลับไปเจอคนที่บ้านพอดีได้กลับไป
อืม
spend time กับคนที่บ้านอย่างคุ้มค่าครับผม
ค่ะ
ครับผมโอ้โหเพราะฉะนั้นนี่คือของขวัญที่ดีที่สุดเลย
ครับ
ก็
นะฮะไปดูหลานม่ากัน
ไปดูหลานม่าแล้วก็มาพารากอน
นี่ไงก็ดูที่สยามพารากอนก็ได้
ถูกต้อง
ใช่
เราก็มีโรงภาพยนตร์อยู่ด้านบน
แล้วก็มาเล่นน้ำต่อใช่พาที่บ้านมาดูก็ได้พาที่บ้านมาเล่น
คลายร้อนด้วย
ครับผม
ใช่
ครับ
นี่ไงอย่างนี้บิวกิ้นยังเหมาทั้งบ้านมาเลยเหมาทั้งบันไดมาเลยพี่เห็นอยู่
ใช่ ขอบคุณมากครับ
บ้านคุณคนเยอะมากจริงๆ
น่ารักมากน่ารักมาก
ครับใช่ครับ
เออ
ชอบมากชอบมากน่ารักมากจริงนะครับอ่ะแล้ว
ฮะ
ค่ะ
ทีนี้นะครับพูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ฮะ
ครับ
หลานมาก
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง feedback โอ้โหมันเกินคาดสุดๆไหมบิวกิ้น
ก็เกินคาดนะเกินคาดผมว่า จริงๆแล้วตอนที่ ทำงานเรื่องนี้ครับทำงานหนังเรื่องนี้ผมว่ามันเราไม่ได้มองว่ามันจะไปไกลขนาดนี้มาไกลขนาดนี้เพราะว่าหมายถึงว่าจริงๆแล้ว
ครับ ครับ
ตัวหนังเองมันไม่ได้มีอะไรที่ฉูดฉาดมันเป็นอะไรที่มันเป็นอะไรที่มันเป็น เรื่องธรรมดาธรรมดาของชีวิตเราทั่วไปอะไรเงี้ยผมว่าหมายถึงว่าแต่หมายถึงว่าเรารู้สึกว่า
ครับ
มัน มันเปลี่ยนไปด้วยคุณค่าของครอบครัวหรือว่าคุณค่าของรายละเอียดของความสัมพันธ์ต่างๆอะไรเงี้ยก็
อือหือ
ผมดีใจมากกว่าที่หมายถึงว่า
อืม
ค่ะ
ผมแล้วก็หมายถึงว่าทีมงานทุกคนอะไรเงี้ยเราก็ตั้งใจทำภาพยนตร์เรื่องนี้มากอยากให้มันออกมาแล้วหมายถึงว่า ได้ให้ทุกคนได้รู้สึกไม่มันไม่มีคำว่า <coughs> ดีหรือไม่ดีมันไม่มีคำว่า ถูกหรือผิดมันไม่มีคำว่าขาวหรือดำอะไรเงี้ยผมว่าทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติของชีวิตที่มันสามารถเกิดขึ้นได้แล้วมันก็มีอยู่จริง
อือหือ
ในชีวิตรอบๆตัวเรานี่แหละผมว่ามันเป็นอะไรที่ กับตัวผมเองอ่ะ
ครับ
ผมได้เข้าใจ คนหลายๆคนที่บ้านมากขึ้นได้กลับไปเห็นอะไรหลายๆอย่างที่เราอาจจะรู้ว่ามีแต่ว่าไม่ได้กลับไปให้ความสำคัญกับมันมากขึ้นอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า
อ่า
เราดีใจที่คน <coughs> ให้คุณค่ากับรายละเอียดต่างๆเหล่านี้แล้วเราก็มันพาหนังไปไกลมากไกลกว่าที่ตอนแรกแบบเรามองไว้มากๆเลยครับ
ครับ เนาะแต่มันคือแบบหนังที่ทำให้ทุกคนแบบเฮ้ยกลับมาทบทวนกลับมาคิดถึงคนรอบตัว
ใช่
ใช่แล้ว
คนในครอบครัวของเรามากยิ่งขึ้น
ใครยังไม่ดูบ้างครับผมเนี่ยใครยังไม่ดูบ้างฮะ
ในประเทศไทยยัง
อ้าวไม่มีใครยกเลยเด็กกี้ยกกันเต็มเลย
ไม่ทุกคนเหรอ
ทุกคนดูแล้วไง
นะ ดูกันหมดแล้วเหรอ
ดูกันหมดแล้
เฮ้ยดูกี่รอบดูกี่รอบ
ว ห้ารอบ
นี่บอกอันนี้บอกห้าหกรอบตอนนี้บอกหกรอบมีมากกว่าหกไหม กี่รอบ
เจ็ดรอบ
อยากรู้จริงเหรอ10 รอบเรื่องจริงเหรอคุณจริงว่าคุณดู10
เออ
รอบเลยเหรอ
นี่คือการประมูลนะเนี่ย
ฮะใช่อยากรู้
คือถ้าเกิดว่าใครดูมากที่สุดเนี่ย
ค่ะ
จะได้อะไรครับ
เอาตุ๊กตาตัวนั้นไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ของผมไม่ใช่ของผมเจ้าของเขานั่งอยู่ตรงนี้
ศิลปิน
ไม่ใช่
เจ้าของ
อยู่นี่ด้วย
ของผม
สะดุ้งเลยนะ
ศิลปินอยู่นี่ด้วยเขา
ฮะ
เออ
ตกใจแล้วนะเมื่อสักครู่วิทยางานวันแรกนะ
ฮะ ใช่ใช่
งานมีตั้ง8 วันนะครับอย่าเพิ่งยกไปนะ
ฮะ ครับผม
อย่าเพิ่งยกไปนะครับอุ้ยแต่แบบคนแบบดูกลับไปดูซ้ำดูแล้วดูอีก
ฮะ ครับ
แล้วก็แบบอินแล้วก็แบบมันทำให้แบบได้ข้อคิดดีๆอ่ะ
ครับ
หลายคนบอกว่าออกจากโรงมานี่คือแบบตา
ครับผม
เป็นน้ำตาซึมนะเป็นน้ำตา
บวมเลยนะ
ร้องไห้เหรอ
ซึม
ใช่ร้องไห้อย่าซึม
อ้าวพี่
ขอบคุณเขาอุตส่าห์ชงไปให้นะครับกระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์หายอะไรเงี้ยไม่เอาเลยเหรอ
ไม่อย่างเงี้ย
อุตส่าห์ชงไปให้แล้ว
ฮะ
มันซาบซึ้ง
แต่พี่ก็ทำให้ดู
เออ
ครับ
ยังไง
ตาบวมโชย
ตอนเข้าไปดูหลังมากเลยครับออกมานี่น้ำตาไหลเลย
ร้องไห้เหรอฮะ
ใครไม่รู้กระเป๋าตังค์ที่ไหน นะครับ
ผมว่าอย่างพี่ดีแล้ว
เอาไว้เดี๋ยว
ล้อเล่นล้อเล่นล้อ
เกน
ซึ้งซึ้ง
เล่น
เราอะ
ซึ้งค่ะ
แซวแซว
ช็อต feel มาก
แซวแซวแซว
แต่ดีใจดีใจจริงนะแล้ว
ขอบคุณมากครับพี่
ค่ะ
ก็ได้เห็นพัฒนาการการแสดงของน้องบิวกิ้นด้วย
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ใช่เราตามเขามาตั้งนานนะ
ถูก
จริงตั้งแต่เราเจอน้องพี่ที่รักอะ
ใช
เอ่อ
โอ้โหนี่ตัวจริงตัวจริง
ตัวจริง
เฮ้ยแฟนคลับอ่ะ
ตัวจริง
บิวกิ้นตัว
นะ
ตัวจริง
จริงตัว
ตัวจริง
เออ
จริงตัวจริงบอกเลยแล้วหมอต้องหมอเต่าอีก
โอ้โห โอ้โหตัวจริงตัวจริง
โอ้ยอุ้ยอุ้ยของจริงของจริงของ
ตัวจริงของจริง
ครับผม
จริง
นะฮะชอบมากชอบมากพอแล้วฮะพอแล้วฮะ
ฮะ ของจริงของจริง
พอแล้วพอแล้ว
ยัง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 
พอแล้วแต่ติดตามจริงแล้วก็ได้เห็นพัฒนาการแล้วก็ดีใจ
ครับ
ค่ะ
กับน้องบิวกิ้นจริงๆที่ตอนนี้ก็คือ
ครับ โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
กลายเป็นพระเอก
พระเอกร้อยล้านนะ
100 ล้านแบบอย่างเป็นทางการอ่ะ
ใช่
ขอบคุณมาก
เราดีใจจริงดีใจ
แล้ว
ครับขอบคุณมากครับ
จริง
นอกเหนือจากหลานม่าแล้วค่ะมี
นะครับ
ครับ
ผลงานอะไรที่อยากจะฝากให้กับแฟนๆได้ติดตามกันอีกบ้าง
ก็ นอกจากหลานม่าก็มีเพลงประกอบหลานม่าครับ
อ่า
ชื่อเพลงว่า สวยงามเสมอ
ครับ
อืม
ตอนแรกจะร้องแต่ว่าวันนี้มันเป็นวันสงกรานต์เดี๋ยวมันจะดูแบบ
ผม
ซึมเกินไปก็เลยเอาแบบเอาเพลงแบบ
<laughs> สนุกสนุกเป็นเนาะ
มีบีทขึ้นมาหน่อยสนุกสนุกขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ <laughs> เร็วๆนี้ก็จะมีอะไรดีๆมาอีกครับ
แต่
มีอะไรดีๆในทุกๆสายงานที่กำลังทำนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ทุกๆคนรอบตัวที่กำลังมี
เนาะ โอ้
เอาเป็นว่า
ตื่นเต้น
บอกหมดมันไม่สนุกพี่มันต้องค่อยๆแบบแพลมแพลมออกมาทีละหน่อยแต่ว่าผมว่าก็หวังว่าทุกคนคิดว่าน่าจะถูกใจแล้วกันนะฮะก็
เนาะ
มีอะไรแบบตื่นเต้นตื่นเต้นอีกเยอะเลยปีนี้
น้องแล้วเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นปีนะบอกเลย
ใช่
ค่ะ
เดี๋ยวปีนี้มีความสุขจากบิวกิ้นรอให้ทุกคนตลอดทั้งปีนี้แน่นอนนะฮะก็รอติดตามกันได้
ครับ ครับผมครับผม
ติดตามกันต่อไป
นะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ บิวกิ้นนะครับในโอกาสที่แบบวันขึ้นปีใหม่ไทยของเราวัน
ครับ
ค่ะ
สงกรานต์นะครับอวยพรหน่อยดีกว่าครับ
ครับผม ครับก็ สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับทุกคนนะครับผมก็วันปีใหม่ไทยก็เป็นวันที่ผมว่ามันอย่างที่ผมบอกมันเป็นวันที่มันมีคุณค่า กับคนไทยทุกคนนะเป็นวันที่เราได้มาเล่นน้ำสนุกสนานกันได้มาร่วมทำอะไรสนุกสนานกันได้แบบปะแป้งทำอะไรกันแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ปะแล้วใช่ไหมแล้วก็ มีโอกาสได้กลับบ้านไปเจอครอบครัวอะไรเงี้ยถึงใครที่ไม่ได้กลับบ้านก็มีเวลาได้ไปอยู่บ้านใช้เวลากับตัวเองใช้เวลากับคนที่เรารักใช้เวลาครอบครัวแล้วก็หมายถึงว่าผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่
ครับ
ช่วงเวลาแห่งความสุขอ่ะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขที่เราได้กลับไปทำอะไรดีๆได้มีวันหยุดยาวได้มาถึงวันที่ทุกๆคนรอ
ค่ะ
ในแต่ละปีอ่ะเราจะต้องรอวันสงกรานต์อะไรเงี้ยครับก็ขอให้ทุกคนมีสงกรานต์ที่ดีแล้วก็มีความสุขมากแล้วขอให้ปีที่ผ่านจากสงกรานต์นี้ไปเป็นปีที่ดีของทุกๆคนแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ได้ทำอะไรที่ตัวเองรักแล้วก็ขอให้
ครับ
รักตัวเองแล้วก็รักทุกคนรอบข้างแล้วคนรอบข้างก็รักเราด้วยนะครับ
โอ้น่ารักมากขอเสียงปรบมือหน่อย
ขอบคุณครับ
โอ้น่ารักมากเลย
สุดยอด
นี่เขาแบบแชร์มือกันตบด้วยเนี่ยตรงเนี้ยเขาแบบถือกล้องคนละอันแล้วเขาก็ตบอย่างเงี้ยคนหนึ่งอย่าง
นะครับผม ใช่ใช่ใช่
เออช่วยกัน
เงี้ยนะ
เห็นไหมทำให้หนังเป็นไงทำให้นึกถึงคนข้างๆมากขึ้น
เฮ้ย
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 ดีไหมดีไหม
สุดยอด
สุดยอดสุดยอดอ่ะนะครับมาถึงช่วง
ฮะ
ค่ะ
นี้นะครับเดี๋ยวเราขอเชิญนะครับคุณฟิลิปโคแบร์ของเราครับที่จะขึ้นมามอบของที่ระลึกครับเป็นเซอร์ไพรส์
เฮ้ย
เฮ้ย
ให้กับน้องบิวกิ้นด้วยจริงอาจจะเป็นตัวนั้นก็ได้นะไม่รู้เหมือนกันอ่ะคุณผู้ฟังมา
เฮ้ย ตอนนี้เครียดเลยเนี่ย
เชิญเลยค่ะ So
จริง
เอากลับบ้านไงเนี่ย
now I would like to welcome Mr.
ครับผม
Philip Colbert on the stage.
ว้า วโอเคมีหนึ่งเซอร์ไพรส์ครับ
Deliver a souvenir to our famous artist Billkin.
นี่นะครับแล้วก็เป็นศิลปินระดับโลกเลยนะครับที่มาร่วมกับสยามพารากอนนะครับแล้วก็ร่วมกัน co-create หรือว่าร่วมกันสร้างสรรค์นะฮะ Installation Art ที่เกิดขึ้นในงานของเราครั้งนี้ครับสยามพารากอน Ultrasonic Water Festival 2024 นะครับสงกรานต์ Wonderland by Philip Colbert นั่นเองนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็โอ้โหวันนี้พิเศษมาก
นี่เลยนะคะกับอีกหนึ่งศิลปินชื่อดังจากฝั่งอังกฤษนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วครับแล้วก็วันนี้พิเศษมากๆนะครับมีของที่ระลึกมามอบไปกับน้องบิวกิ้นของเราด้วย
ใช่แล้
นะฮะ
ว
นี่ตอนนี้บิวกิ้นอาจจะกำลังชวนคุณฟิลิปไปดูหนังมาอยู่นะฮะครับผม
ค่ะ ที่คุยก็คือชวนกันไป
ผมแปลให้นะครับนี่เขาชวนไปดูหลานม่าอยู่นะฮะ
ผมแสดงเองเลย
โอเค เดี๋ยวมองกล้องนะครับ
นี่นะคะ
โอเค นะฮะ น่ารักมากเลยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความพิเศษที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ
ค่ะ
น้องบิวกิ้นนะครับพระเอก100 ล้านแล้วนะตอนนี้
เรียกได้ว่า
เราจะมาบิวกิ้นพุฒิพงศ์อย่างเดียวไม่ได้แล้วนะครับต้องต่อท้ายว่าพระเอก100
ใช่
ล้านนะฮะ
มีฉายาแล้วนะตอนนี้มีชื่อเล่นต่อแล้วนะบิวกิ้นพระเอกร้อยล้าน
ครับ ถูกต้องนะครับผมก็ฝากกันด้วยนะอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่ดีมากๆสำหรับในช่วงสงกรานต์แบบนี้
ใช่แล้วค่ะ ไปดูกันได้ทั้งครอบครัวเลย
นะครับ เอาละครับ ก็เป็นหนึ่ง moment พิเศษนะครับวันนี้อย่าลืมนะทุกคนถ่ายรูปอย่าลืมฝากแชร์กันด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ2 แฮชแท็กของเราเนาะ
แล้วก็ติด แฮชแท็กกันด้วยครับ
กับแฮชแท็กแรกค่ะสยามพารากอนสงกรานต์2024 ค่ะแฮชแท็กที่2นะคะกับสยามพารากอน X Philip Colbert ค่ะ
ใช่แล้วครับ ตอนนี้น่าจะกำลังดิวกันอยู่นะว่าตัวนั้นสามารถยกไปได้วันไหนนะครับ
ใช่แล้วแลกไลน์กันแล้วเรียบร้อยแลกไลน์
นะฮะกำลังดิวกันอยู่ เพราะเขาเผลอบอกทุกคนไปแล้วนะว่าใครไปดูหลานม่าครบ100 รอบจะได้ตัวนี้กลับไปนะฮะกำลังดิวอยู่
กำลังดิวอยู่ใครครบ100 รอบมายกไปเลยนะ
ใช่นะฮะแต่ขอหลังวันที่16นะ เย้
ขอไว้จัดงานก่อน ดังนั้นแล้ววันนี้ทุกคนก็สามารถเลยถ่ายรูปกับเหล่าบรรดา
เดี๋ยว
lobster
ฝั่งนี้เหรอโอเคยังไงฮะ
มือ lobster แครบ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 
lobster นะ lobster เป็นกล้าม
ใช่ น่าร
โอัเค
ก
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ Thank you very much Mr. Philip Colbert
ขอเสียงปรบมือด้วยครับให้กับคุณฟิลิปโคแบร์นะครับโอ้เต็มไม้เต็มมือเลย
ได้อะไรม
นะครับ
เต็มมือเลยครับ
า
ครับผม
ของน่ารักของสะสมเหล่าบรรดาอาร์ตทอยนั่นเองนะคะ
โอ้น่ารักมากเลยอ่ะทุกอันเลยอ่ะ
เอ้ ย
ครับผมน้องก็มาสิมาทุกวันทุกวันเลย
อะไรนะฮะ
นะว่างก็แวะมานะ
ว่างก็มาเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็
ใช่
ครับ
เจอชีวิตผมก็วนเวียนอยู่แถวๆนี้แหละ
เออ
ไม่มาพารากอนแล้วจะไปที่ไหนแล้วพี่โถ่
นี
น่ารักอ่ะ
เนาะ เราเนี่ย
ฮะ ใช่
เป็นเวลานะเนี่ย
ผมก็ต้องมากินไอติมไง
เฮ้ย จ้า
ฮะ
จ้า
โอเค
ขายไปเรื่อยๆแทรกนั้นแทรกนี่ไปเรื่อย
นะ ครับผมวันนี้สนุกมากๆขอบคุณมากๆมีอะไรอยากจะบอกทุกคนอีกไหม
ฮะ ครับ ก็
สุดท้ายเลย
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับวันนี้ก็ ดึกนิดนึงแล้วผมแบบมาคนสุดท้ายเลยขอบคุณที่ยังอยู่รอเจอกันนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ไปดูภาพยนตร์หลานม่าแล้วขอบคุณทุกคนที่
ครับ
support แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มางานสงกรานต์ของทางพารากอนน่ารักมากๆเลยนะครับผมขอบคุณมิสเตอร์ฟิลิปโคแบร์ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนครับ
เย้
เย้อันสุดท้ายเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันดีกว่า
เดี๋ยว
ได้เลยครับ
นะคะบิวกิ้
ให้
ได้เลยครับ
นค่ะถ่ายรูปกับเหล่าบรรดาแฟนคลับเลย
น้องบิวกิ้นอยู่ตรงกลางเลย นะครับผมแล้วก็ได้ถ่ายรูปกับ